อีกทางหนึ่งนั้น อาตมาอยากจะชี้ให้ท่านทั้งหลายสังเกตเห็นสักนิดหนึ่ง ถึงวัตถุประสงค์แห่งการออกผนวดของพระพุทธเจ้า ว่าท่านออกผนวดจากความสุขในราชสมบัตินั้น โดยพระประสงค์อย่างใด พระพุทธภาษิตที่ตรัสในข้อนี้มีอยู่อย่างชัดเจนว่า พระองค์ใช้คำว่า กิง กุศลคเวสี หมายถึงพระองค์ในขณะที่เป็นผู้ออกจากเรือนบวชแสวงหาอยู่ว่า อะไรเป็นกุศล อะไรเป็นกุศล ฟังดูให้ดี ที่พระองค์ทรงออกบวชจากบ้านจากเรือน ก็เพื่อแสวงหาความรู้ที่ว่า อะไรเป็นกุศล แต่คำว่ากุศลของพระองค์ในที่นี้ หมายถึงความรู้ หมายถึงความฉลาด กุศลแปลว่าความฉลาด ในที่นี้หมายถึงความรู้ที่ถูกต้องที่สุด ว่าอะไรเป็นอะไร โดยเฉพาะก็คือว่าอะไรเป็นความทุกข์ อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรเป็นความไม่มีทุกข์ อะไรเป็นวิธีให้ถึงความไม่มีทุกข์นั้น นี้เรียกว่าความฉลาดหรือกุศล เป็นกุศลถึงที่สุด เป็นความฉลาดถึงที่สุดอยู่ที่ตรงนั้น การออกผนวดของพระพุทธเจ้านั้นเป็นการออกแสวงหาว่าอะไรเป็นความรู้ที่ฉลาดที่สุดในโลกทั้งปวง ในที่สุดก็ได้ทรงพบความรู้อันนี้ นี่เราจะเห็นได้ว่า พระองค์ออกผนวดเพื่อแสวงหาความรู้ เพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะถ้ารู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างถูกต้องครบถ้วนสิ้นเชิงจริงๆแล้ว นั่นก็คือความฉลาดหรือความรู้ที่ถึงที่สุดดุจกัน พระองค์จึงทรงออกแสวงหาความรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ความรู้ว่าอะไรเป็นอะไรที่บริสุทธิ์บริบูรณ์นั่นแหละ คือตัวพุทธศาสนา ทีนี้ถ้าจะถือตามที่คนทั่วๆไปได้ยินได้ฟัง โดยเฉพาะที่คนแก่คนเฒ่าพูดกันติดปากก็คือ เรื่องพระไตรลักษณ์ ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นหลักสำคัญหรือตัวพุทธศาสนาอีกแนวหนึ่งด้วยเหมือนกัน ไตรลักษณ์นี้เป็นหัวข้อสั้นๆว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา นี้เป็นหลักพุทธศาสนาที่เราต้องรู้ ถ้าไม่รู้ก็เรียกว่าไม่รู้พุทธศาสนา อนิจจังทุกขังอนัตตานี้คือการประกาศความจริงออกไปว่า สิ่งทั้งปวงที่มีปัจจัยปรุงแต่งนั้นไม่เที่ยง สิ่งทั้งปวงที่มีปัจจัยปรุงแต่งเป็นทุกข์ สิ่งทั้งปวงทั้งที่ปัจจัยปรุงแต่งและปัจจัยไม่ปรุงแต่งนั้นเป็นอนัตตา นี้เป็นหลักพระพุทธศาสนา นี้ยิ่งเป็นการตอบปัญหาของคำถามที่ว่าอะไรเป็นอะไรเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีอะไรจะยิ่งไปกว่านี้แล้วคือ การบอกให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่ว่าเป็นอนิจจังก็คือสิ่งทั้งปวงเปลี่ยนแปลงเรื่อยไม่มีอะไรเป็นตัวมันเองที่หยุดอยู่แม้ชั่วขณะ ที่ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นทุกข์นั้นหมายถึงข้อที่ว่าสิ่งทั้งปวงมีลักษณะเป็นความทนทุกข์ทรมานอยู่ในตัวมันเองมีลักษณะที่ดูแล้วน่าเกลียดน่าชังน่าเบื่อหน่ายน่าระอาอยู่ในตัวมันเองทั้งนั้น และที่ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอนัตตานั้นหมายถึงการบอกให้รู้ว่าบรรดาสิ่งทั้งปวงไม่มีอะไรที่เราควรจะเข้าไปยึดถือเอาด้วยจิตใจที่ยึดมั่นเป็นตัวตนหรือเป็นของตน ไม่มีทางจะยึดเอาเป็นตัวตนหรือเป็นของของตนได้เลยถ้าไปยึดถือเข้าก็ต้องเป็นความทุกข์ นี่แหละเป็นการบอกให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงนั้นมันยิ่งกว่าไฟ เพราะว่าไฟนั้นมันลุกโพลงๆอยู่เราเห็นว่าเป็นไฟก็ไม่เข้าใกล้ แต่สิ่งทั้งปวงนั้นมันเป็นไฟที่มองไม่เห็นได้ว่าเป็นไฟ เราจึงเข้าไปกอดกองไฟกันด้วยความสมัครใจแล้วก็เป็นทุกข์ตลอดกาล นี้คือการบอกให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไรเป็นอะไร โดยนัยแห่งพระไตรลักษณ์ นี่ยิ่งเป็นการชี้เห็นชัดได้ว่าพุทธศาสนาคือวิชาหรือระเบียบปฏิบัติที่ทำให้รู้ได้ว่าอะไรคืออะไรเท่านั้นเอง ทีนี้เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วไม่ต้องสงสัย เราก็จะปฏิบัติถูกต่อสิ่งทั้งปวง การที่เราจะปฏิบัติถูกต่อสิ่งทั้งปวงโดยที่ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนจะปฏิบัติศีลสมาธิปัญญากรรมฐานภาวนาให้ถูกต้อง โดยไม่หวังผลเป็นความรู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอะไรอย่างไรนั้นเป็นไปไม่ได้ เป็นความเขลาอย่างยิ่ง เราจะต้องปฏิบัติเพื่อให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอะไร แล้วเราจึงจะรู้ว่าสิ่งนั้นประกอบอยู่ด้วยประโยชน์หรือว่าจะเป็นคุณประโยชน์แก่เราได้อย่างไร เมื่อได้ก้าวมาถึงหลักที่ว่า เราต้องรู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอะไรและเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรจึงจะตรงต่อกฎธรรมชาติธรรมดาของสิ่งทั้งปวงที่เป็นอยู่จริงๆดังนี้แล้ว หลักในพระบาลีก็มีอยู่อีกพวกหนึ่งหรือส่วนหนึ่งที่เป็นคำตอบของปัญหาข้อนี้สื่อไป ได้แก่ กฎหรือหลักที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ คำว่าโอวาทปาติโมกข์แปลว่าประธานหรือหัวหน้าของคำสอนทั้งหมด หรือจะแปลว่าคำสอนที่เป็นประธานของคำสอนทั้งหมดอย่างนี้จะดีกว่า โอวาทปาติโมกข์มีอยู่3ข้อสั้นๆคือการไม่ทำความชั่วทั้งปวงการทำความดีให้เต็มที่ให้ครบถ้วนและการทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากความเศร้าหมองโดยประการทั้งปวง นี้เป็นหลักสำหรับปฏิบัติต่อสิ่งทั้งปวงให้ถูกต้องตามที่สิ่งทั้งปวงเป็นจริงอยู่อย่างไร เมื่อรู้ว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หรือว่าสิ่งทั้งปวงเป็นสิ่งที่ยึดถือเอาไม่ได้ไปหลงไหลด้วยไม่ได้ เราต้องปฏิบัติต่อสิ่งทั้งปวงในลักษณะที่ถูกต้องด้วยความระมัดระวัง คือเว้นจากการทำชั่วทั้งปวงที่หมายถึงการละโมบโลภมากด้วยอำนาจของกิเลสที่อยากทำชั่วเพราะไม่รู้ว่าสิ่งทั้งปวงนั้นไม่น่าหลงไหลเลย ไม่น่าไปลงทุนทำเอาด้วยการฝืนศีลธรรมหรือฝืนขนบธรรมเนียมต่างๆเพื่อไปทำความชั่ว อีกทางหนึ่งนั้นให้ทำแต่ความดีตามที่บัณฑิตสมมติตกลงกันว่าเป็นความดี ทั้งสองขั้นนี้ไม่ต้องสงสัย ท่านทั้งหลายย่อมจะทราบได้เองเป็นอย่างดีว่าเป็นเพียงขั้นศีลธรรมหรือระเบียบปฏิบัติทั่วไปที่จะต้องประพฤติเพื่อความเป็นอยู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นผาสุกกันอย่างโลกโลกและทั่วๆไปเป็นส่วนใหญ่ ส่วนข้อที่สามที่มีหลักอยู่ว่าให้ทำจิตใจให้บริสุทธิ์หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองโดยประการทั้งปวงนั้น นั่นแหละเป็นตัวใจความสำคัญหรือเป็นตัวพุทธศาสนาโดยตรง การทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากสิ่งเศร้าหมองนั้น หมายความว่าทำจิตให้เป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวง ถ้าจิตใจยังไม่เป็นอิสระจากอำนาจครอบงำของสิ่งทั้งปวงแล้วจะเป็นจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ไปไม่ได้เลย จิตใจที่จะเป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวงนั้นต้องมาจากความรู้ว่าอะไรเป็นอะไรถึงที่สุดเสมอไป ถ้ายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็จะต้องไปหลงรักหลงชังอะไรหรือมีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วจะมีความเป็นอิสระได้อย่างไรกัน คนเรามีความรู้สึกตามธรรมดาอยู่สองอย่างเท่านั้นคือรักกับเกลียดชอบกับชังหรือพอใจกับไม่พอใจ ถ้าเรียกอย่างภาษาบาลีก็เรียกว่าอภิชฌาและโทมนัส คนเราเมื่อมองสิ่งทั้งหลายไม่ว่าสิ่งใดด้วยความยึดถือของปุถุชนตามปกติทั่วๆไปแล้วจะเกิดความรู้สึกขึ้นไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งในสองอย่างนี้คืออภิชฌาหรือโทมนัส อภิชฌาก็พอใจอยากจะได้โทมนัสก็คือความไม่พอใจ แม้ว่าสิ่งนั้นยังไม่เคยทำอะไรให้เป็นที่ขัดใจตัวมากไปกว่าการกีดขวางเกะกะรำคาญตามาขวางหน้าขวางตาทำให้เกิดความรำคาญแม้แต่นิดหนึ่งก็ถือว่าเป็นโทมนัส นี่เป็นลักษณะธรรมดาของการที่จิตใจของคนเราตกเป็นทาสของอารมณ์ไม่เป็นอิสระแก่ตัวเองเลย เมื่ออารมณ์ในโลกมีมากเหลือจะนับคนเราก็เป็นทาสของอารมณ์มากเหลือจะนับ ความไม่รู้ว่าอารมณ์หรือสิ่งทั้งปวงนั้นคืออะไร ซึ่งรวมความแล้วก็คือ ความไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั่นเอง ทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นมาเป็นความชอบหรือไม่ชอบ พอใจหรือไม่พอใจ อย่างที่เรียกว่าอภิชฌาหรือโทมนัส ความพอใจหรือที่เรียกว่าอภิชฌาในที่นี้ มีลักษณะที่จะรวบอะไรอะไรเข้ามาหาตัว ส่วนความไม่พอใจหรือโทมนัสนั้น มีลักษณะที่จะปฏิเสธหรือผลักไสอะไรอะไรออกไปเสียจากตัว ขอให้กำหนดความหมายให้กว้างๆอย่างนี้ อย่ามุ่งเอาแต่เพียงเรื่องรักหรือกำหนัดที่เป็นกิเลสตัณหาทางกามารมณ์อย่างเดียว แม้ที่ไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ก็ยังมีลักษณะเป็นที่ตั้งแห่งความชอบหรือความชังอย่างเต็มที่ด้วยเหมือนกัน จึงต้องจำกัดความหมายว่า ถ้าสิ่งใดทำให้เกิดความรู้สึกอยากเอาเข้ามาหาตัว ก็เรียกว่าเป็นความพอใจ สิ่งใดที่ก่อให้เกิดความรู้สึกที่จะผลักออกไปเสียให้พ้น หรืออยากทำลายให้สูญสิ้น อย่างนี้เรียกว่าเป็นความไม่พอใจ ถ้ายังมีความรู้สึกสองอย่างนี้อยู่แล้ว ก็หมายความว่ายังไม่เป็นอิสระ จิตยังไม่เป็นอิสระ เพราะยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างถูกต้อง ยังเลือกหลงรัก หลงชังอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ จิตยังไม่มีทางที่จะบริสุทธิ์สะอาด ปราศจากความครอบงำของสิ่งทั้งปวงได้ โดยเหตุนี้เอง หลักพระพุทธศาสนาในขั้นสูงสุดนี้ จึงปฏิเสธการยึดถือหมด ทั้งสิ่งที่น่ารักน่าชัง ซึ่งคนธรรมดาพากันหลงรักและหลงชัง และเป็นการปฏิเสธเลยขึ้นไปถึงความดีและความชั่ว เป็นผู้ไม่หลงติดทั้งในความดีและความชั่วทั้งสองประการ ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น จิตจึงจะเป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวง และบริสุทธิ์จากสิ่งห่อหุ้มจริงๆขอย้ำในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งว่า ข้อที่หนึ่งว่าอย่าทำความชั่ว ข้อที่สองว่าให้ทำความดี และข้อที่สามว่าให้ทำจิตใจอยู่เหนือความครอบงำทั้งของความดีและความชั่ว จึงจะเป็นอิสระและบริสุทธิ์สิ้นเชิง ความข้อนี้ทั้งหมดหมายถึงการรู้จักโลกทั้งปวง หรือรู้จักสิ่งทั้งปวงอย่างถูกต้อง ว่าไม่มีอะไรที่น่าผูกพันตัวเข้าไปเป็นทาสของมัน ทั้งที่ถือกันว่าเป็นความดีหรือความชั่วก็ตาม คำสอนนี้แหละเป็นคำประกาศให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า เป็นการชี้ระบุว่าอะไรเป็นอะไรถึงที่สุดสิ้นเชิง ชนิดที่ไม่มีอะไรจะยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว เมื่อคนเหล่าอื่นพวกอื่นลัทธิอื่นนิยมกันแต่เพียงให้เว้นความชั่วไปยึดถือในความดีให้หลงไหลในความดีให้ผูกพันในความดีจนถึงยอดของความดีคือพระเป็นเจ้าหรืออะไรก็ตาม พุทธศาสนาก็ยังไปไกลกว่านั้นคือการไม่ยอมผูกพันตัวกับสิ่งใดเลย การผูกพันในความดีนั้นจัดไว้เป็นการปฏิบัติถูกในระยะกลางเท่านั้นเอง ขอให้สังเกตให้รู้ว่าท่านจัดไว้ในฐานะเป็นสิ่งที่ต้องทำในเมื่อเรายังจะทำอะไรให้สูงไปกว่านั้นไม่ได้เท่านั้นเอง ในระยะแรกเราเว้นจากความชั่ว ขั้นนี้ยังต่ำอยู่ในระยะถัดมาเราทำความดีให้เต็ม ส่วนในระยะสูงสุดนั้นเราทำจิตให้กระโดดลอยสูงอยู่เหนือความครอบงำของความดีและความชั่ว การที่ผูกพันตัวอยู่ใต้ผลของความดีหรือที่เรียกว่าตัวความดีก็ตามนั้น ยังไม่ใช่ความพ้นจากความทุกข์โดยสิ้นเชิงยังไม่เป็นความรู้ที่ถูกต้องถึงที่สุดว่าอะไรเป็นอะไร เพราะเหตุใดจึงสอนเช่นนี้ ในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ต้องการคำอธิบายยืดยาวแต่อาตมาอยากจะสรุปความสั้นๆชนิดที่ท่านทั้งหลายอาจนำไปคิดให้เห็นเองก็ได้ คือว่าคนชั่วก็จะต้องมีความทุกข์ไปตามประสาของคนชั่ว คนดีก็จะต้องมีความทุกข์ไปตามประสาของคนดี อาตมาใช้คำว่าความทุกข์ตามประสาของคนดี จะดีอย่างมนุษย์ก็มีความทุกข์อย่างมนุษย์ที่ดี จะดีอย่างเทวดาก็มีความทุกข์อย่างของเทวดา แม้จะเป็นพรหมเป็นยอดของเทวดาก็มีความทุกข์อย่างคนดีชั้นยอดของพรหมไม่มีข้อยกเว้นในข้อที่ว่าคนดีจะไม่มีความทุกข์ตามแบบตามประสาของคนดี จะไม่มีความทุกข์เลยก็ต่อเมื่อกระโดดขึ้นไปให้พ้นให้สูงขึ้นไปอยู่เหนือสิ่งที่เรียกว่าความดี กลายเป็นโลกุตระคือเหนือโลกแล้วเท่านั้น ถ้าเรียกโดยสมมติก็คืออยู่ในโลกของพระอริยเจ้าจนกลายเป็นพระอริยเจ้าไป นั่นคืออยู่เหนือความดี อย่าเข้าใจผิดเอาความดีไปผูกพันกับพระอริยเจ้าจนแต่งตั้งพระอริยเจ้าให้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น นี้จะกลายเป็นข้อบ้าหลังอย่างที่สุดเพราะว่าความดีนั้นเป็นของจำกัดอยู่แต่ในวงของโลกในวิสัยโลกอย่างโลกโลกโดยสมมุติ ความดีหรือความชั่วนี้เป็นเรื่องของสมมุติต่อเมื่อจิตพ้นไปจากเรื่องสมมุติเหนือความดีความชั่ว คือมีจิตใจอยู่เหนือฐานะที่จะเกลียดความชั่วหรือรักความดีนั่นแหละจึงจะเป็นอันพ้นจากโลกหรือพ้นจากทุกข์ตามแบบของพระอริยเจ้า นี่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติชั้นที่สามคือชั้นที่ทำให้จิตบริสุทธิ์หมดจดปราศจากสิ่งเศร้าหมองโดยประการทั้งปวง และอันนี้เป็นผลเกิดมาจากการที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างถูกต้องตามทางที่ถูกต้องและถึงที่สุดตามหลักของพุทธศาสนา จนเราสามารถรู้ว่าสิ่งทั้งปวงหรือภาวะความเป็นใดๆก็ตามเป็นสิ่งที่ไม่น่าเข้าไปผูกพันตัวอยู่ด้วยไม่น่ายึดถือไม่น่ามอบตัวเข้าไปเพื่อเป็นทาสด้วยความหลงรักหลงอยากด้วยเลย ควรถอนตัวออกเสียจากสิ่งทั้งปวงโดยสิ้นเชิงมีจิตเป็นอิสระเหนือสิ่งทั้งปวงดังนี้จึงจะไม่มีความทุกข์เลย นี่แหละคือการที่จิตมีความรู้หรือประกอบไปด้วยความรู้อันถูกต้องถึงที่สุดว่าอะไรเป็นอะไรจนสามารถที่จะทำจิตนั้นให้ปราศจากความทุกข์ได้จริงๆ ถ้าถึงที่สุดก็เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ถ้ายังไม่ถึงที่สุดก็คือพระอริยเจ้าชั้นที่รองรองลงมา แต่ว่าทั้งหมดทุกชั้นล้วนแต่เป็นผู้รู้อะไรเป็นอะไรตามหลักที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นทั้งนั้นเช่นเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มีอยู่ในสิ่งทั้งปวงดังนี้เป็นต้น เราจะเห็นได้แล้วว่าการปฏิบัติตามหลักแห่งโอวาทปาติโมกข์มีขึ้นย่อมเป็นผลเกิดมาจากการที่มีความรู้เห็นชัดแจ้งว่าอะไรเป็นอะไรตามที่เป็นจริงจึงวางหลักการปฏิบัติลงไปได้ว่า อย่าทำชั่วทำแต่ความดีและทำจิตให้อยู่เหนือความเศร้าหมองโดยประการทั้งปวง ไม่ผูกพันกับสิ่งใดไม่เป็นทาสหรือตกอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใดๆดังนี้ ทีนี้ข้อสุดท้ายซึ่งอาตมาอยากจะแนะให้สังเกตต่อไปคือข้อที่ว่า คำว่าศาสนานั้นแปลว่าอะไร พุทธะแปลว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแปลว่าผู้รู้ พุทธศาสนาก็ต้องแปลว่าศาสนาของผู้รู้ พุทธบริษัทก็แปลว่าบริษัทของผู้รู้ พุทธศาสนิกก็แปลว่าผู้ปฏิบัติตามพุทธศาสนาคือตามศาสนาของผู้รู้ คำว่าพุทธะพุทธะที่แปลว่าผู้รู้นั้นหมายถึงรู้อะไร ในที่สุดก็คือรู้สิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงถึงที่สุดนั่นเอง อาตมาจึงกล่าวว่าพุทธศาสนาก็คือศาสนาที่ทำให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เป็นศาสนาเกี่ยวกับความรู้จริง เราจะต้องปฏิบัติจนให้รู้ของเราเอง เมื่อรู้ถึงที่สุดแล้วไม่ต้องกลัวกิเลสตัณหาต่างๆจะถูกความรู้นั้นทำลายล้างสิ้นไป ความหลงไหลที่เรียกว่าอวิชชานั้นจะดับไปในทันทีในเมื่อวิชาได้เกิดขึ้น ฉะนั้นข้อปฏิบัติต่างๆจึงมีไว้เพื่อให้วิชาเกิดขึ้นคือเพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั่นเอง ท่านทั้งหลายทั้งปวงจงผูกใจจงปักใจมั่นในทางที่จะเข้าถึงพุทธศาสนาโดยวิธีทำการปฏิบัติในทางที่จะให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้น ขอแต่ให้เป็นความรู้ที่ถูกต้องให้เป็นการรู้ด้วยความเห็นแจ้งจริงๆอย่าให้เป็นความรู้อย่างโลกโลกเป็นความรู้ผิดๆเป็นความรู้ครึ่งๆกลางๆจนไปหลงในสิ่งที่ไม่ดีว่าดีหรือหลงสิ่งซึ่งเป็นที่เกิดความทุกข์ว่าไม่ให้เกิดความทุกข์ดังนี้เป็นต้น ขอให้พยายามดูกันในแง่ความทุกข์นี้ให้มากให้ถึงที่สุด ก็จะค่อยๆรู้ไปตามลำดับและนั่นแหละจะเป็นการรู้พุทธศาสนาที่ถูกตัวศาสนา เมื่อดูหรือพยายามจะเข้าถึงพระพุทธศาสนากันโดยวิธีนี้แล้ว คนตัดฟืนขายที่ไม่รู้หนังสือก็จะเข้าถึงตัวพุทธศาสนาได้ ในขณะที่เปลี่ยนหลายๆประโยคที่ง่วนอยู่กับพระไตรปิฎกแต่ไม่ดูกันในแง่นี้ ก็อาจจะไม่เข้าถึงพระพุทธศาสนาได้เลย ทำไมคนอย่างพวกเราที่พอจะมีสติปัญญาอยู่บ้างจะไม่สามารถพินิจพิจารณาสิ่งทั้งปวงให้รู้ตามที่เป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไร เมื่อถูกเข้ากับสิ่งใดครั้งหนึ่งแล้วก็จะต้องศึกษาสิ่งนั้นๆให้เข้าใจแจ่มแจ้ง ว่าสิ่งนั้นมันเป็นอย่างไรแน่ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นและกำลังเผาผลาญเราให้เร่าร้อนอยู่นั้นมันคืออะไร มันเป็นอย่างไรมันมาจากอะไร ถ้าทุกคนตั้งสติคอยเฝ้ากำหนดพิจารณาความทุกข์ที่เกิดขึ้นแก่ตนในลักษณะดังกล่าวนี้แล้วจะเป็นทางเข้าถึงพุทธศาสนาได้ดีที่สุด ดีกว่าที่จะเรียนเอาจากพระไตรปิฎกอย่างที่จะเปรียบเทียบกันไม่ได้ทีเดียว การที่จะเป็นหนอนกินหนังสือคือว่ามัวแต่ศึกษาพุทธศาสนาจากพระไตรปิฎกในแง่ของภาษาหรือวรรณคดีนั้นไม่มีทางที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ทั้งที่ในพระไตรปิฎกเต็มไปด้วยคำบรรยายว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างนี้สิ่งโน้นเป็นอย่างโน้นก็ได้แต่ฟังอย่างนกแก้วนกขุนทองที่จำไว้ได้แต่ไม่สามารถจะเข้าถึงความจริงของสิ่งทั้งหลายได้ เว้นไว้แต่ว่าเราจะได้ทำการพินิจพิจารณาให้เป็นเรื่องจริงของชีวิตจิตใจเข้าถึงตัวจริงของกิเลสเข้าถึงตัวจริงของความทุกข์เข้าถึงตัวจริงของธรรมชาติหรือของสิ่งทั้งปวงบรรดาที่มาเกี่ยวข้องกับเรา นั่นแหละจึงจะรู้ถึงตัวพุทธศาสนา คนที่ไม่เคยเห็นเคยฟังพระไตรปิฎกเลยแต่เคยพิจารณาอย่างละเอียดละออทุกครั้งทุกคราวที่ความทุกข์เกิดขึ้นแผดเผาในใจของตน นี่แหละเรียกว่าคนที่กำลังเรียนพระไตรปิฎกโดยตรงอย่างถูกต้องท่องแท้ยิ่งกว่าคนที่กำลังเปิดเล่มพระไตรปิฎกในตู้ออกอ่านแล้วเพียงแต่จำไว้ได้และเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราจงคิดดูว่าแม้แต่ตัวเราเองในบัดนี้เรารู้จักตัวเราเองดีแล้วหรือยัง มันอาจเป็นเช่นเดียวกันกับคนที่ลูบคลำเล่มพระไตรปิฎกอยู่ทุกวันแต่ไม่รู้จักเพชรหรือรู้จักอมฤตธรรมที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก ข้อนี้ได้แก่การที่เรามีตัวเราเราใช้ตัวเราเราปฏิบัติตัวเราเราทำอะไรเกี่ยวกับตัวเราอยู่ทุกวัน แต่แล้วเราก็ไม่รู้จักตัวเราไม่สามารถจะแก้ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเราให้ลุล่วงไปได้ ยังคงมีความทุกข์และยังคงมีตัณหาที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เพิ่มมากขึ้นทุกๆวันตามอายุที่เพิ่มขึ้น นี่เพราะไม่รู้จักตัวเราอย่างเดียวเท่านั้น ชีวิตจิตใจหรือสิ่งที่เราเรียกว่าตัวเราที่กำลังเป็นตัวเราที่สวมอยู่กับตัวเราเรายังไม่รู้จัก ขอให้ตัดสินใจดูด้วยความเป็นธรรมเถิดว่าการที่จะไปรู้พระไตรปิฎกหรือไปรู้สิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ในพระไตรปิฎกนั้น ยังยุ่งยากไปกว่าเป็นไหนๆเพราะฉะนั้นเราจงหันมาศึกษาตัวพระพุทธศาสนาหรือรู้จักตัวพระพุทธศาสนากันด้วยการศึกษาด้วยตัวจริงคือจากสิ่งทั้งปวงซึ่งรวมทั้งรูปธรรมและนามธรรมคือร่างกายนี้และจิตใจนี้จากชีวิตซึ่งมีความรู้สึกคิดนึก ซึ่งกำลังหมุนอยู่ในวงกลมของความอยากและมีเจตนาที่จะกระทำตามความอยากแล้วก็กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดลงไปทำให้เกิดผลอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาหล่อเลี้ยงเจตนาที่อยากทำนั้นสืบต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่งต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารหรือทะเลทุกข์เพราะความที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรข้อเดียวเท่านั้นเอง อาตมาขอสรุปความสำหรับบรรยายในวันนี้ว่า พุทธศาสนานั้นคือวิชาและระเบียบปฏิบัติเพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเมื่อเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรถูกต้องจริงๆแล้วไม่ต้องมีใครมาสอนเรามาแนะนำเราเราก็จะปฏิบัติถูกต่อสิ่งนั้นๆได้ด้วยตนเองแล้วกิเลสก็จะละไปเอง ขอแต่เพียงให้เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรในเบื้องต้นเท่านั้นเราก็จะปฏิบัติถูกต้องต่อไปได้ด้วยตัวของเราเอง เราจะเป็นพุทธเจ้าเป็นพุทธบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งของเราเองขึ้นมาทันที เราจะปฏิบัติอะไรไม่ผิดขึ้นมาทันที เราจะรู้ถึงสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้หรือที่ชอบเรียกกันไพเราะไพเราะว่ามรรคผลนิพพานนี้ได้ด้วยตนเอง เพราะการที่เรามีความรู้ว่าอะไรเป็นอะไรโดยถูกต้องถึงที่สุดแท้จริงเท่านั้น ขอยุติคำบรรยายวันนี้เพราะหมดเวลาเพียงเท่านี้